โย่เลยครับทุกคนอยู่ของ ONZEN นะครับวันนี้มาเล่นเซต skill ของไคลอสนะครับใน patch ใหม่ครับว่าจะเป็นไงก็ไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะครับเชิญกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ออนเซนคุงด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูเซต skill กันได้เลยนะครับ Let's go มาครับก็มาดูที่เซต skill แรกนะครับทุกคนก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากฟอกนะครับทุกคนเมื่อถูกโจมตีนะครับก็จะได้รับ เอช พี นะครับทุกคนส่วน skill ที่สองนะครับก็จะเป็นไคลอสเองครับโดน nerf แต่ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับทุกคนและส่วน skill ต่อไปนะครับก็จะเป็นมาโล่นะครับทุกคนเมื่อเรายิ่งอยู่ไกลแค่ไหนนะครับหรือว่าศัตรูอยู่ไกลเนี่ยก็จะทำให้ยิงศัตรูแรงขึ้นนั่นเองนะครับและส่วน skill สะกดนะครับก็จะใช้เป็นไอริสนะครับตัวยิงทะลุ ice wall นั่นเองนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็จะใช้เป็นลิงแล้วก็คอนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูกันในเกมได้เลยครับ let's go ยี่สิบสี่ Pay บริการรับเติมเกม FreeFire ราคาถูก ใช้เพียงแค่ ยู ดี เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า ยี่สิบสี่ Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด FreeFire ด้วยนะครับ มาครับแล้วก็อยู่ใน map เกาะสวรรค์นะครับนานๆทีผมจะลงบีมาสกิทีนึงครับวันนี้ก็มากับแชทโลกเหมือนเดิมครับมาแบกแชทโลกเหมือนเดิมครับเพื่อนอีกตัวนี้ก็ลงแยกนะครับสงสัยไม่มั่นใจในตัวผมว่าจะแบกได้หรือเปล่าครับโดยเซต skill ไคลอสนี่เขาจะเรียกอีกอย่างว่าเซต skill เด็กแรงนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ไคลอสที่แบบไว้สำหรับตัว snipe เลยนะครับใครที่อยากไปเล่นกับ snipe ก็สามารถไปเล่นได้ครับอุ๊ยตกใจเพื่อนนะครับตะกี้เหมือนจะมีตัวลงด้านบนนะครับจากที่เห็นในแผนที่ตะกี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปโอ้โหเนี่ยเขาจะ
Okay.
fight กันเลยนะครับโอ้น่าจะสองตีนะครับถ้าเขา fight กันอย่างนี้ดูทรงน่าจะใช่ครับเขาเขายิงกันอยู่นะยิงอยู่บ้าน L นะครับกับตัวข้างล่างนะตัวหนึ่งนะตาเอ๋โอ้โหเพื่อนแม่งมาลัดเม็ดท้ายเหมือนเมื่อกี้มีตัวอยู่ตรงกล่องนี่ไงโอ้โหเจ็บมากนะครับโอ้โหกระสุนหมดนะครับเดี๋ยวเราซ้ำตัวนี้ก่อนนะไม่โคตรไทยสวยครับไอ้นี้ไอ้นี้เพื่อเล่นได้นะครับทุกคนจะทำให้ปืนเราไม่มีเสียงครับโดยใช้ skill ที่เรามาเนี่ย snipe ทุกกระบอกจะไม่มีเสียงเลยครับโอ้โหเขาจะอยู่บนบ้าน L นะครับ
Okay.
เดี๋ยวขึ้นด้านบนดีกว่านะครับตรงนี้ขึ้นได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ตาเอะอุ้ยมาดิวืดไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวซ้ำออกเลยนะครับตอนนี้เราไม่ต้องเปิด skill นะครับเพราะว่าเขาเขายังมีตัวอยู่ด้านบนโอ้โหเกือบนะครับปั๊มยาวก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับตัวบ้าน L ก็ยังอยู่นะครับทุกคนกับตัวเสาไฟนะครับ
Okay.
เดี๋ยวนี้เราก็โดดดูไปก่อนนะครับต้องใจเย็นนะครับอุ้ยมาดิโอ้โหหัวแตกฟุกพอดีนะครับเหลือตรงเสาไฟตัวเดียวนะครับโอ้โหอุ้ยทำไมเป้าไม่แดงอ่ะทุกคนเมื่อกี้ผมล็อกหัวแล้วนะครับเสียงเท้าขึ้นตรงเพื่อนเราด้วยนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับคนเหลือตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปซ้ำไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเขามาชุบกันนะซ้ำออกเลยนะครับ
Double kill.
โอ้โหเพื่อนเราล้มนะครับเอาเดี๋ยวไปเคลียร์ตรงเสาไฟก่อนนะครับเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะครับตัวที่ล้มตะกี้เวลาดันนี่ต้องไดวอลนะครับทุกคนอย่าดันตัวเปล่าครับเจ้านี้ปาดอ๋อไม่โผล่อะ โอ้โหไม่หัวเฉย จังหวะนี้เปิดนี้เลยนะครับ มาดิอุ้ย มาดิหัวแตกโอ้โหเกือบตายแล้วทุกคน
Looks like
โอ้โหเกือบซวยนะครับ เพื่อนปา set skill ใหม่มาทีปาปาตอนเราเกือบตายครับ โอ้โหปาได้ได้ทันเวลามากนะทุกคน เราไปชุบเพื่อนที่ตายตะกี้ก่อนนะครับลงบีมาสกินะครับลงแยกคนเดียวกับอีกคนหนึ่งที่ลงไปหอในการทุกคนซวยไปนะครับ ดีนะครับเพื่อนคนนี้เขาตามเรานะทุกคนถือว่าเป็นงานนะทุกคนเพื่อนที่รัดเราเม็ดสุดท้ายตะกี้นะครับ อุ้ย เหมือนจะอยู่ข้างบนนะครับ มาดิ มีเพื่อนไหมเถอะซ้ำออกเลยนะครับทุกคน เอ ซี นี่แรงเหมือนแต่
Team's back
ผมรู้สึกว่ามันแบบแรงเหมือนตอนก่อน nerf เลยนะครับอุ้ยเสียงเท้า ใต้เอะ ทำอะไรน้อง อุ้ยหูเกือบไปนะครับไอ้วอลไม่ติดน้องสาวออกไป ตกใจเบิด
Dominating.
โอ้โหฟูมากนะครับบีมาสกิ โอ้ค้างนิดหน่อยครับขออภัยนะทุกคน ขออภัยขออภัยครับ iPhone สิบสามมันคือมันกระตุกแล้วนะครับคือมันไม่ดีนะครับมันเก่าแล้วนะทุกคน ซื้อมาตอนออกใหม่แรกๆนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ไปชุบเพื่อนก่อนนะทุกคนโอ้โหโอ้ยโทรศัพท์ก็กระตุกนิดหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ปรับเป็นแค่ขั้นสูงนะครับไม่มีเงานะครับไม่มี shadow นะทุกคนอุ้ยเหมือนได้ยินเสียงเท้านะครับทุกคนเขาน่าจะมาชุบเพื่อนหรือเปล่านี่ไง อุ้ย
Full team's back in the action.
มาดีหัว ตอนนี้ ถ้า ถ้าเอมาดิโอ้โหตะกี้มีตัวชุบด้านบนด้วยนะครับไม่ทันนะทุกคน อุ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่ด้านบนด้าน L นะครับ สามออกเลยนะครับทุกคน
Unstoppable.
เหมือนจะมีตัวอยู่บ้าน L นะครับจังหวะนี้เราขึ้นเขาไปดูนะครับอุ้ยนี่ไงตัวเพิ่งลงนะครับ อุ้ยนี่ไงบ้าน L อยู่นั่งอยู่นะครับ ปังอุ้ยโอ้โหกระสุนหมดโอ้โหถ้าไม่กระสุนหมดนะอันนี้น่าจะหัวแตก ฮะทำไมเป้าไม่ล็อกทุกคนขาโผล่ขนาดนั้นโอ้โห FREEFIRE โอ้โห โหด้านบนยิงกันอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราปาระเบิดใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ อุ้ยมาดิมาดิน้องอย่าวัดอย่าวัด ตัวบ้าน L ไปไหนแล้วล่ะ เหมือนตัวบ้าน L จะลงลงไปแล้วนะครับน่าจะไปไปเก็บของที่ผมยิงนะครับตัวนั้น ซ้ำออกเลยนะครับตัวนี้
Monstrous. Team elimination streak is smoking hot.
ไปไหนแล้วล่ะตะกี้ ผมเหมือนจะอยู่ด้านบนนะครับน่าจะตัวไอตัวที่โดน เอ ซี ผมยิงตอนแรกครับน่าจะขึ้นเขาไปแล้วนะ นี่ไงชัดเลย ชัดเลยน้องมาเก็บของตัวเองหรอโอ้โห เอ ซี นี่คือยิงรัวมากนะทุกคน ตะกี้มีตัวยิงอย่างนี้อีกนะครับ ไม่รู้ครับ
Killing spree.
เก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ไปวอลก่อนครับอุ้ยอย่างเพื่อนเท้าขึ้นตรงเพื่อนเรานะครับ เพื่อนเราโดนยิงตรงไหนวะน่ะ เฮ้ยเพื่อนเราล้มนะครับ เหมือนจะเล่น วี เอส ด้วยนะทุกคน ตรงไหนเอ่ย อุ้ย โอ้โห มาดิมาดิโอ้ยอุ้ยอันนี้ปืนใหม่ปืนไฟนะทุกคนอันตรายนะครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยใจเย็นโอ้โหปืนใหม่มันจ่อยวอลโคตรไวทุกคน แล้วเขามีสองตัวด้วยนะครับอุ้ยโอ้โห เสียดายโอ้โหไม่เป็นไรครับเพื่อนน่าจะชุบได้นะ ชุบได้ไหมเพื่อน โอ้โหเพื่อนไม่มีเหรียญด้วยนะครับ โอ้โหได้เกิดมาแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเพื่อนวิ่งไปเก็บเหรียญแป๊บเดียวนะครับจะมีเหมือนตัวชุบตรงลงงานด้วยนะครับ ลงขามของนะคนลงกับเพื่อนก่อนนะครับพยายามอย่าเพิ่งลงแยกครับคนที่เราลงมานะครับ ส่วนใหญ่คนที่ลงแยกตอนเพิ่งเกิดก็คือจะตายไวนะครับอันนี้คือเมืองนี้ไม่มีคนเราก็จะ
Okay.
happy ending นะครับคือไม่ตายต้นเกมนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ไม่ตายหลังเพื่อนชุบมานั่นเองครับพยายามลงเล่นกับเพื่อนไว้นะ โอ้โหปืนนี้ไม่ปืนอะไรทุกคนปืนนี้ไม่ดีเลยนะครับปืนไก่กามากปืนกระบอกนี้ อุ้ยอะไรแดงๆ อุ้ย เอ ซี นะครับ เอ ซี ไฟนะทุกคน มามาดิ วันนี้ก็จะไม่เล่นไคลอสกับ เอ ซี เลยนะครับทุกคนชื่อคลิปเลยนะครับอันนี้เออตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะอันนี้หรอกครับคนมาเล่นสไนกับไคลอสให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้ก็ เอามาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เหมือนจะไม่มีตัวเลยนะครับเมื่อกี้ก็ไปบีมาสกิมาไม่เจอใครนะครับขับรถวนทั่วเลยเหมือนเพื่อนเราจะยิงคนนะครับ เหมือนเขาจะอยู่โรงเรียนนะครับ นี่ตัวที่เพิ่งชุบกันอุ้ย เพื่อนเราตายตรงพีคนะครับทุกคน จากนี้เราลงยิงด้านบนก่อนนะครับ มาดิ โห เอ ซี ไฟนะครับ เอ ซี นี่แรงนะครับบวกกับเราเอาไคลอสแล้วก็ปืนที่ยิงระยะไอ้ skill ที่ยิงระยะไกลมาจะแรงขึ้นนะครับบอกเลยเม็ดละร้อยครับทุกคน ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ patch นี้ที่มัน nerf ปืนกันก่อนก็คือยิงดีขึ้นเหมือนก่อนก่อน nerf เลยนะครับทุกคนก็คือแบบเหมือนแอบ buff มาทุกคนแบบดีจริง ตอนนี้ก็ไปชุบเพื่อนก่อนนะครับทุกคน อันนี้โอ้ โอ้โหนึกว่าอัพปืนเราได้ครับอัพได้แต่ปืนเพื่อนนะอันนี้ ไอ้ปืนที่เป็นปืนไฟอย่างนี้อัพไม่ได้นะครับโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วนะครับ เมื่อกี้เพื่อนอุ้ยน่าจะด้านหน้าครับ อุ้ย ทำอะไรจ้าน้องสาวสามเม็ดพอ ป้ามาดิ สองเม็ดพอไม่ให้เยอะ ไม่ให้เยอะแดงๆทั้งนั้น โอ้โหโคตรแรงแล้วคนใครยิงแบบลากหัวไม่เก่งผมแนะนำปืนพวกนี้เลยนะครับกับปืนใหม่นะครับที่ชื่อ
Okay.
วิง วินเจอร์วิงเทอร์อะไรสักอย่างนะครับทุกคนจำชื่อไม่ได้ครับเรียกปืนใหม่แล้วกันครับที่ยิงสองเม็ดแตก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 อย่างนั้นนะทุกคนบอกเลยไปไหนก็จะเจอแต่นี้นะครับทุกคน อันนี้ก็มาเล่น เอ ซี ไฟให้ดูเลยนะครับบวก skill ไคลอสนะครับ มามาตอนตอนแรกตั้งใจจะมาเล่นปืนใหม่นะครับทุกคนแต่เพิ่งรู้นะครับว่ามี เอ ซี เอ ซี แปดสิบ ไฟด้วยครับก็เลยเล่น เอ ซี แปดสิบ ไฟดีกว่านะครับ เพราะว่าปืน เอ ซี แปดสิบ นี่ก็ โกงพอๆกับ Winter Winter ปืนใหม่เลยนะครับอุ้ย จะมีตัวนะครับนี่ไง อุ้ย มาดิเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ มาดิเก็บสี่ทุกคนหมดตี้ โอ้โหอุ้ย มีอีกเหรอ หมดตี้แล้วคนตี้นี้โดน เอ ซี ไฟเรายิงหมดเลยนะครับ บอกเลยโคตรตึงโคตรอันตราย ทำไมเพื่อนลงแยกแบบนี้ใครที่ไม่มี set skill เล่นแนะนำ set skill นี้ได้เลยนะครับทุกคน
Okay.
เดี๋ยวจัดหาใหม่ครับพยายามจัดหา skill ใหม่ให้เล่นเรื่อยๆนะทุกคน ไปครับไปครับ let's go let's go พี่เอาทำไมเราได้ assist อะทุกคน อยู่ๆเราได้ assist เฉยงงเลย ไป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  go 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 คลิปนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าทุกคนถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ๊ยเหมือนเพื่อนเราจะยิงอะไรนะครับน่าจะมีตัวลงบีมาสกินะครับทุกคน
Glory awaits. Who's gonna bring home the trophy?
ไหนอะ เหมือนจะอยู่ตรงบ้าน L หรือเปล่านะครับ ice wall เต็มเลยนะครับตรงบ้าน L นะ วันนี้พยายามเช็คไปเรื่อยๆก่อนนะครับพยายามเปิด scope ไปเรื่อยๆนะ เพื่อนเรายิงอะไรวะทุกคน อุ้ย มาดิอุ้ยอ๋อดาวอุ้ยเหมือนจะอยู่ตรงบ้าน L นะครับได้ยินเสียงปืนนะ ผมไม่มีเหรียญชุบเพื่อนด้วยนะครับ โอ้โหเพื่อนเราล้มไม่มีเหรียญนะโอ้โห ชุบไม่ได้ด้วยนะครับวิ่งสวนไปไม่ได้นะครับ โอ้จังหวะนี้เราต้องใช้ไฟที่ปืนนะครับยิงกดมานะครับ เหมือนไฟที่ปืนจะมี cooldown โอ้โหเพื่อนเราล้มอีกสวยแล้วเรา คลิปนี้น่าจะไม่ได้ที่หนึ่งนะครับดูทรงละน่าจะแบกไม่ได้นะครับ
Teams back from the ashes.
โอ้โหแล้วปืนชาร์จเราคือไม่ดีเลยนะครับ เอ็ม เอ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ คือเบานะครับต้นท้ายเกมแบบนี้ไม่มีเหรียญชุบเพื่อนด้วยนะครับ สวยสุดๆนะทุกคน โอ้โหเหมือนจะอยู่เป็นตี้เลยนะครับ โหสามตัวเลยนะครับทุกคน โอ้โหจังหวะนี้เราวิ่งเข้าวงก่อนดีกว่านะครับ เยอะเกิน เยอะเกินแบบนี้ใครจะเล่นด้วยพี่ อุ้ยโอ้โห เห็นเราได้ไงทุกคน อุ้ยโหเหมือนเขาจะมาแล้วนะครับ อุ้ยโห จังหวะนี้เราปั๊มยาก่อนเลยนะครับ ที่เหมือนจะมีตัวอ้อมมาหลังเราโอ้ โอ้โหเสียดายทุกคนโอ้โหอุตส่าห์เก็บสีด้วยปืน เอ ซี ไฟ นะครับไม่เป็นไรครับโอ้ยเสียดาย ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปการเล่น เอ ซี แปดสิบไฟ ครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปตัวอย่างการแนะนำเซต skill นะครับก็คือว่าใช้ได้ครับปืนนี่โคตรแรงเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้ที่หนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับใครที่อยากทำคลิปอะไรอยากให้สอนอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับบ๊ายบายนะครับจุ๊บว่า